ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรายงานผลบอล matchday ที่ 10 วันแรกนะ เป็น matchday ที่ 10 ในผลบอลพรีเมียร์ลีก ในวันเสาร์นะครับ วันแรกผมก็จะมา รายงานให้ทุกคนทราบกันครับแล้วก็เริ่มกันที่คู่แรกกันนะครับ คู่แรกจะเป็นคริสตัลพาเลซเจอเบรนท์ฟอร์ดนะ เชื่อครับว่าคู่นี้ในคริสตัลพาเลซนี่จะสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ทั้ง 2-0 นะครับโอ้โหเป็นฟอร์มที่เรียกว่า peak มากๆนะ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างแมนยูกับฟอเรสต์ครับเสมอกันไป2-2นะครับคือแมนยูกับฟอเรสต์จบด้วยสกอร์ 2-2 ครับ ก็คู่ต่อไปครับเป็นเบิร์นลี่กับอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลก็สามารถชนะเบิร์นลี่ไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ ไบรตันกับลีดครับไบรตันชนะลีดไป 3-0 ครับแล้วก็คู่ระหว่างฟูลแลมกับวูลแฮมตันครับวูลแฮมตันก็โดนใบแดงไปด้วยนะทำให้ฟูลแลมเนี่ยสามารถชนะวูลแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับแล้วก็เชลซีเจอสเปอร์ครับลอนดอนดาร์บี้นะเรียกได้ว่านี่ตามคาดครับตามที่ทุกคนรู้สึกตามที่สถิติมันมีครับคือเชลซีก็สามารถชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายนะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าครับลิเวอร์พูลก็สามารถเรียกความมั่นใจมาได้นะลิเวอร์พูลก็สามารถชนะแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าในลิเวอร์พูลก็สามารถเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้นะเป็นการสร้างเสริมความมั่นใจให้กับทีมลิเวอร์พูลเองนะครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่ขอแสดงความดีใจครับขอแสดงความดีใจกับทีมกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพราะว่านัดนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมลิเวอร์พูลจะสามารถ เร่งฟอร์มตัวเองกลับมาเอาชนะแอสตันวิลล่าได้นะครับโดยสกอร์ 2-0 ถือเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นสถิตินะผมจะเอาสถิติของคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับทีมแมนยูนะครับมาให้ดูนะเป็นลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็แมนยูเจอฟอเรสต์นะครับก็จะมาให้ดูกันครับว่าสถิติของทั้งสองทีมนี่เป็นยังไงนะมาดูกันที่สถิติของลิเวอร์พูลก่อนเลยครับสถิติของลิเวอร์พูลนะเรียกได้ว่านี่เป็นข้อมูลสถิติที่น่าสนใจครับแล้วก็มาเริ่มกันที่สถิติของลิเวอร์พูลกันก่อนครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง16ครั้งครับ แอสตันวิลล่ามีโอกาสยิง9ครั้งครับส่วนลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงเข้ากรอบ5ครั้งส่วนแอสตันวิลล่ามี3ครั้งแล้วก็ทางโอกาสการครองบอลครับลิเวอร์พูลมีการครองบอล 53% แอสตันวิลล่า 47% แล้วก็ทางการส่งบอลของลิเวอร์พูลมี375ครั้งนะครับแล้วก็ทางแอสตันวิลล่าเป็น259ครั้ง อัตราการส่งบอลแม่นยำของทีมลิเวอร์พูลมี 91% แล้วก็ทางแอสตันวิลล่าคือ 91% ครับแม่นยำเนี่ยพอกันนะ จังหวะฟาวของลิเวอร์ครับ13ครั้งนะครับแล้วก็ทางฝั่งแอสตันวิลล่า11ครั้งทาง ฝั่งใบเหลืองลิเวอร์มี2แอสตันวิลล่ามี3ครับแล้วก็ใบแดง0ครับก็ล้ำหน้าลิเวอร์พูลมีล้ำหน้า8ครั้งครับเตะมุมลิเวอร์พูล1ครับแอสตันวิลล่า4นะครับนี่คือการสถิตินะครับสถิติเบื้องต้นของคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็มาดูครับสถิติของทีม แมนยูกับฟอเรสต์ครับว่าสถิติของทั้งสองทีมนี่มีอะไรบ้างนะ แมนยูมีโอกาสยิง 15 ครั้งครับฟอเรสต์มีโอกาสยิง 15 ครั้งครับทางฝั่งแมนยูมีโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ย6ครั้งครับฟอเรสต์3การครองบอลของแมนยูมี 59% ครับของฟอเรสต์มี 41% การส่งบอลของ แมนยูมี 462 ครั้งครับฟอเรสต์275 นะอัตราการส่งบอลแม่นยำของแมนยูไนเต็ดเนี่ย 91% ครับฟอเรสต์ 87% แล้วก็ทั้งสองทีมทำฟาวล์แมนยูทำฟาวล์7ครั้งครับฟอเรสต์ทำฟาวล์10 ครั้งครับแล้วก็ใบเหลืองแมนยูมี1ใบฟอเรสต์1ใบใบแดงทั้งสองทีมคือ0ครับล้ำหน้าเนี่ย แมนยูล้ำหน้า1ครั้งครับฟอเรสต์ล้ำหน้า2ครั้ง โอกาสเตะมุมครับแมนยูมีโอกาสเตะมุม5ครั้งครับฟอเรสต์มี8ครั้งนี่คือสถิติของทั้งสองทีมทั้งสองคู่นะ ที่ผมได้ เรียก ได้นำเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันครับในระหว่าง matchday ที่10ของ วันแรกครับเป็นการรายงานผลบอลและก็สถิตินะครับ เป็นการรายงานผลบอลของพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่10วันแรกครับวันเสาร์นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะมา รายงานให้ทุกคนได้ทราบกันอีกเช่นกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ